นอกจากบัตรเครดิตจะผ่อนสินค้าได้แล้วสำหรับใครที่ไม่มีบัตรเครดิตอยากจะผ่อนสินค้าบ้าง ปัจจุบันก็สามารถทำได้สะดวก โดยวิธีการผ่อนสินค้าผ่านแอปพลิเคชัน สายช้อปปิ้งออนไลน์ทั้งหลายที่ยังไม่มีบัตรเครดิต โดยเฉพาะคนที่เพิ่งทำงาน คนทำงานฟรีแลนซ์ คนทำงานอาชีพอิสระ แม้กระทั่งคนที่ยังศึกษาอยู่ คนที่ยังเรียนอยู่ หากต้องการจะซื้อของผ่อนเพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย ลองดู ห้า แอปผ่อนสินค้าถูกกฎหมายเชื่อถือได้ ซึ่งคัดมาให้แล้ว เริ่มกันที่แอปที่หนึ่ง แอปผ่อนสินค้า S Pay Later กับแอปพลิเคชันที่คนส่วนใหญ่ก็มีนั่นก็คือ Shopee ผ่อนสินค้าได้แบบไม่ใช้บัตร ซื้อก่อนก็ผ่อนทีหลัง ซึ่งสามารถจะเลือกซื้อสินค้าได้หลากหลายประเภท ไม่มียอดขั้นต่ำแล้วก็ผ่อนได้สูงสุดถึง สิบสอง เดือน ดอกเบี้ยเนี่ยนะ เริ่มที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ต้องมีเงินดาวน์ พร้อมกับคุณเนี่ยรับสินค้าไปก่อนได้เลย สมัครได้แบบไม่ใช้เอกสารใดๆ รายได้น้อย รายได้เยอะ สมัครได้หมด ให้วงเงินสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาท ดอกเบี้ยไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ต่อมาแอปที่สอง แอปผ่อนสินค้า Lazada ไม่ใช้เอกสารยืนยันรายได้ เลือกซื้อสินค้าได้หลากหลายประเภทบนแพลตฟอร์มได้เลย ไม่มีบัตรก็ผ่อนได้ ซื้อก่อนผ่อนทีหลัง ระยะผ่อนยาวไม่เกิน สี่สิบ วัน ซึ่งอัตราดอกเบี้ยก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็วงเงินสูงสุดก็คือ หนึ่งแสน บาท ถัดมาแอปที่สาม แอปผ่อนสินค้า Dishop ตัวนี้ถูกกฎหมายนะ สมัครได้ทุกอาชีพ รวมทั้งนักศึกษาด้วย แค่มีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป สินค้าเขาก็มีหลากหลาย วงเงินสูงสุดคือ หนึ่งแสน เพียงใช้บัตรประชาชนใบเดียว หรือไม่ก็ใช้บัตรนักศึกษา แล้วก็ลงทะเบียนผ่านเบอร์มือถือ หรือว่า ไลน์ Account หรือว่า Facebook Account ก็ได้ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เขาก็มีนะ แล้วก็ดอกเบี้ยสูงสุดที่คิดเนี่ย ก็ไม่เกิน ยี่สิบแปดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเงินดาวน์ แอปนี้ต้องมีเงินดาวน์ด้วยนะ ต่อมาแอปที่สี่ แอปผ่อนสินค้า True Money Wallet หรือว่าสินเชื่อ Paynext Extra นั่นแหละ ตอบโจทย์คนที่ไม่มีบัตรเครดิตได้เป็นอย่างดีเลย ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามารถสมัครได้ทุกคน เพียงแค่คุณมีแอป True Money Wallet สามารถใช้ได้กับร้านค้ากว่า สองแสน ร้านค้าทั่วประเทศ วงเงินสูงสุดก็คือ สองหมื่น จนถึง หนึ่งแสน บาท ผ่อนได้นานนะ สูงสุดเนี่ย ห้า เดือนจนถึง สามสิบหก เดือน หรือไม่ก็ สี่สิบแปด เดือนก็ได้ และสุดท้ายแอปผ่อนสินค้า Ulife ตัวนี้ก็แนะนำสำหรับนักศึกษานะ ที่ต้องการจะซื้อสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ไม่มีบัตรเครดิตคุณก็ผ่อนได้ ทั้งโทรศัพท์มือถือโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ ไม่ต้องใช้เงินก้อนแล้วก็ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ด้วย ซื้อสินค้าได้จากแอปพลิเคชัน Ulife ได้เลย ส่วนบุคคลทั่วไปก็สมัครได้ แต่ก็ต้องมีรายได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปด้วย